เราจะคลี่คลายปัญหาความกังวลใจให้ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกเลยนะคะ คุณหมอเขียนส่งเข้ามาทางอีเมลนะคะ
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้หนูอายุ 28 ปีแล้วค่ะคุณหมอ ส่วนแฟนนะคะ 27 ปี อยู่ในช่วงคบหาดูใจกันยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
อืม ค่ะ
พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายต่างก็รับรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูเองก็เคยแต่งงานมาแล้วก็เลิกกันแล้ว ส่วนแฟนเนี่ยก็เคยแต่งงานมีลูก2คนแล้ว และก็เลิกกับแฟนแล้วเหมือนกันด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ช่วงแรกๆที่เราคบกันนะคะ ดูเขารักหนูมากๆค่ะ ทุกลมหายใจเข้าออกก็เป็นหนู แต่พอคบกันมาได้สัก
อืม
3-4 เดือนก็เริ่มทะเลาะกันนะคะจาก
3-4 เดือนเองเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะจากที่ทะเลาะกันเบาๆ
รีบทะเลาะจัง
ตอนนี้เริ่มรุนแรงมากขึ้น ซึ่งต้นเหตุเนี่ยมาจากทั้งคำพูด การกระทำแล้วก็เรื่องหึงหวงเคยอธิบายและลองหันหน้าเข้ามาคุยกัน ก็ไร้ประโยชน์ค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงทะเลาะกัน และก็อยากทราบวิธีเลิกทะเลาะกันค่ะ มันทำให้เสียสุขภาพจิตมากๆเลยนะคะทำให้หนูหมดแรงที่จะไปหางานใหม่ด้วย
อืม
ทั้งๆที่ตอนนี้หนูตกงานอยู่ค่ะคุณหมอ
อืม
รบกวนคุณหมอช่วยชี้แนะด้วยนะคะ
เป็นห่วงจังเลยค่ะอยากจะให้ค่อยๆไตร่ตรองให้ดีว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะหรืออาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะมีจุดอ่อนทางด้านอารมณ์หรือว่ามุมมองในชีวิตอยู่หรือเปล่าก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวมากเป็นพิเศษคือคนอ่อนไหวนี่ดีนะคะไม่ใช่ไม่ดี
ครับ
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากรู้เท่าทันอารมณ์คนอื่นแต่ว่าในความมีเสน่ห์มากเนี่ยหลายคนก็เป็นคนที่คาดหวังมาก
อืม
ค่ะ
ฉุนเฉียวง่ายแล้วก็อารมณ์แรงด้วยถ้าหากว่าปล่อยให้ความอ่อนไหวนำพาชีวิตแบบนี้เนี่ยการเจอกับความรักครั้งใหม่เนี่ยบางครั้งจะเป็นแบบนี้เลยค่ะหึงหวงง่าย
ครับ อืม
คือเวลารักกันก็จะหายใจเข้าก็เธอหายใจออกก็เธอ
ค่ะ
แต่เวลาเริ่มโกรธก็จะ หายใจเข้าก็โกรธเธอหายใจออกก็โกรธเธอด้วยเหมือนกัน
โอ้โฮ
แล้วก็กลายเป็นว่าความขัดแย้งต่างๆก็จะบานปลาย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีคู่นี้ค่ะ หมอดีใจที่เจ้าของคำถามบอกว่าทำยังไงถึงจะเลิกทะเลาะกันได้
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าอย่างน้อยๆเราน่าจะมีคนที่นิ่งกว่าหนักแน่นกว่าอยู่คนหนึ่งถ้าหากว่าคนคนนี้เนี่ยทำตัวเป็น
อืม
กรอบแข็งๆให้อีกฝ่ายหนึ่งยึดได้เวลาที่อารมณ์เขากำลังแกว่งไกวไปมาเวลาเขาโกรธอย่าเพิ่งไปโกรธตอบเขา
ครับ อืม
ถอยมาตั้งหลักนิดนึงก่อนปล่อยให้เขาสงบอารมณ์ของเขาก่อนยังไม่จำเป็นต้องด่วนเข้าไป
ครับ
พูดคุยปรับความเข้าใจในขณะที่กำลังขึ้นรอให้เขาสงบลงแล้วก็ค่อยๆคุยกันตอนหลัง
อืม
อ่านคำถามดูแล้วเหมือนฝ่ายหญิงเองก็จะมีอารมณ์มีการทะเลาะกันบ่อยเหมือนกันจะหยุดตัวเองหยุดอารมณ์โกรธได้ยังไงคะ
ก็ใช่ย่อย ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ว่าทำอาจจะยากนิดนึงแต่อย่างน้อยๆค่ะถ้าเรามีความตั้งใจแล้ว
ค่ะ
เราก็มีการเริ่มต้นการเริ่มต้นที่ว่านั้นก็คือการบอกตัวเองว่าถ้าเห็นเขาโกรธปุ๊บคืออย่ารอให้เขาโกรธมากแล้วเราโกรธตอบกลับเอาแค่สัญญาณของความจะโกรธของเขาเนี่ยเราต้องเตือนตัวเองแล้วว่า ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วนะคะเย็นไว้เย็นไว้มีสติไว้มีสติไว้ตอนนี้เราจะไม่คุยอะไรกับเขามากมายนะคะถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็หันกลับมาสำรวจอารมณ์ตัวเองอย่างรวดเร็วหยุดตัวเองได้ทันปัญหาในครอบครัวปัญหาในชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยจะคลายตัวไปได้อย่างง่ายดายมากช่วงเวลาเกิดเหตุใหม่ๆพอเราพยายามเปลี่ยนแปลงอาจจะรู้สึกว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่พออารมณ์เย็นแล้วลงมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเราจะพบว่ายิ่งเวลาผ่านไปเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
ถ้าหากเราสามารถสงบอารมณ์เขาได้แล้วค่อยๆคุยกันเนี่ยบางครั้งเราจะชี้ชวนให้เขาเนี่ยหันกลับไปทบทวนอารมณ์ตัวเองได้
ครับ
มันมีคาถาสำหรับการลดการทะเลาะกันซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ต้องท่องด้วยนะคะไม่ใช่ว่า
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ท่องอยู่ฝ่ายเดียวมันเหนื่อยค่ะ
<chuckles>
ต้องแบ่งกันท่องสิ่งที่ต้องท่องไว้ก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
สมมุติว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกอะไร
ครับ
อืม
ท่องไว้อย่างนี้บ่อยๆขณะที่เห็นแฟนกำลังปึงปังปึงปังก็คงต้องพยายามนึกว่าเอ๊ะเขาโกรธเรื่องอะไรนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราเป็นเขาเรากำลังโกรธแบบนี้เนี่ยเราต้องการอะไรนะ
อืม
เอาใจเขามาใส่ใจเราแบบนี้แล้วเราจะวางตัวถูก และสิ่งที่เป็นความร้อนรุ่มในชีวิตรักเนี่ยมันจะค่อยๆเย็นลงหน่อยนึงจะเข้าใจกันมากขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็เคยเรียกว่าผิดหวังครั้งใหญ่มาจากการแต่งงานมาก่อน
ค่ะ
อาจจะมีปมในใจนะครับแต่ละคนก็อาจจะแบบนอยอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยไปมีชู้หรือเปล่านอกใจหรือเปล่าเนี่ยครับปัญหาหลายทีเนี่ยเกิดขึ้นจากการหึงหวงด้วยแก้ไขได้ยังไงครับ
ค่ะ เวลาที่เราระแวงใครหรือเกิดอาการนอยใครขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อืม
แต่ถ้าเรายอมรับตัวเองแล้วแบ่งปันความรู้สึกตรงนั้นสื่อกับเขาด้วยความจริงใจไม่ใช่
ครับ
ลุแก่โทสะแล้วกล่าวโทษทันที
ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยการนอยเนี่ยก็จะนำไปสู่การคลี่คลายความนอยที่มีมา
อืม ครับ
และทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นในมุมหนึ่งเนี่ยคุณผู้หญิงท่านนี้อาจจะบอกว่าปัญหาความสัมพันธ์กับคนที่รักรบกวนใจจนทำให้ไม่มีอารมณ์จะไปหางาน
ค่ะ
ครับ
แต่ลองมองในมุมกลับกันนะคะว่าความวิตกกังวลต่อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ยกำลังทำให้เกิดความเคร่งเครียดจนกระทั่งขวางหูขวางตาแล้วก็หงุดหงิดโกรธคนที่รักได้ง่ายๆหรือเปล่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจเป็นพิเศษปัญหาที่หนึ่งปัญหาความรักก็คลี่คลายกันแบบความรักความเข้าใจปัญหาที่สองเรื่องราวของเศรษฐกิจก็ต้องอาศัยความเห็นใจจากอีกฝ่ายหนึ่งประกอบกับวิธีการวางแผนชีวิตการใช้เงินทองหรือการแก้ปัญหาอื่นๆให้ดีด้วย
อืม อืม อืม
แยกสองประเด็นให้ดีอย่าเอามาปนกันมิฉะนั้นแล้วมันจะล้มเหลวไปด้วยกันทั้งคู่
ครับ